วันนี้จะบอกวิธีการเติมเงินเข้าไปในกระเป๋าเงิน Shopee หรือที่เรียกว่า ShopeePay นะคะ จริงๆในช่องนะคะเคยทำคลิปเกี่ยวกับการเติมเงินเข้าไปในกระเป๋าเงิน Shopee แล้วนะคะ แต่ในคลิปนั้นจะบอกเกี่ยวกับในกรณีที่ว่า แอปธนาคารที่ใช้เติมเงินนะคะ อยู่ในมือถือเครื่องเดียวกันกับแอป Shopee นะคะ แต่สำหรับในคลิปนี้นะคะ จะบอกวิธีการสำหรับคนที่มือถือที่ใช้สมัคร Shopee นะคะ ที่มีแอป Shopee กับมือถือที่มีแอปธนาคารนะคะ อยู่คนละเครื่องกันนะคะ เราจะเติมเงินเข้าไปยังไงนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการจากในคลิปนี้เลยค่ะ เดี๋ยวกดเปิดเข้าไปในแอป Shopee ก่อนเลยนะคะ พอเข้ามาแล้วนะคะ ให้มองไปที่มุมขวามือด้านล่างสุดนะคะ จะมีรูปคนที่เขียนว่าฉันนะคะ เดี๋ยวกดไปตรงนั้นเลยค่ะ พอเข้ามาแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ จะมีคำว่า ShopeePay นะคะ เดี๋ยวจะขยายให้ดูนะคะ ShopeePay นะคะ ตอนนี้ของในคลิปนะคะ มีเงินเหลืออยู่ 211 บาท 99 สตางค์นะคะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย ถ้ามือถือของเรานะคะ ที่มีแอปธนาคารกับแอป Shopee นะคะ อยู่ในมือถือเครื่องเดียวกันนะคะ เวลาที่เราจะเติมเงินเข้า ShopeePay นะคะ เราก็จิ้มเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะคะ เพื่อที่จะทำการเติมเงินสำหรับใครนะคะที่มีแอป Shopee แล้วก็แอปธนาคารอยู่ในมือถือเครื่องเดียวกันนะคะ ให้ไปดูวิธีการเติมเงินต่อที่ท้ายคลิปนะคะ เดี๋ยวจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้นะคะ แต่สำหรับใครที่มีแอป Shopee กับแอปธนาคารนะคะ อยู่ในมือถือคนละเครื่องกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีกันต่อเลยค่ะ ถ้าเราไม่มีแอปธนาคารนะคะ หรือว่าเงินในธนาคารเราหมด เราจะให้คนอื่นเติมเงินเข้าไปใน ShopeePay หรือกระเป๋าเงิน Shopee ได้ไหมนะคะ คำตอบก็คือได้นะคะ เราสามารถให้ใครก็ได้นะคะ ให้เพื่อน ให้พ่อแม่ ให้แฟนนะคะ หรือคนที่รู้จักนะคะ สามารถเติมเงินเข้ามาที่กระเป๋าเงิน Shopee หรือว่า ShopeePay แทนเราได้เลยค่ะ เพื่อนๆจำตอนที่สมัคร ShopeePay ได้ไหมคะ เราจะต้องมีการผูกเบอร์โทรศัพท์เข้าไปกับ ShopeePay นะคะ ทีนี้เวลาที่เพื่อนๆต้องการจะเติมเงินเข้าไปที่ ShopeePay นะคะ โดยที่เราอาจจะเติมเองก็ได้นะคะ แต่ใช้เบอร์มือถือคนละเครื่องกันนะคะ มาเติมเงิน หรือเราจะให้คนอื่นเติมให้ก็ได้กรณีที่เราเงินหมดนะคะ หรือเราโทรศัพท์แบตหมดอะไรก็ตามนะคะ เราสามารถให้แม่ให้เพื่อนให้แฟนนะคะ เติมเงินเข้าไปใน ShopeePay ของเราก็ได้นะคะ เพียงแค่เราบอกหมายเลขโทรศัพท์ที่ผูกกับ Shopee นะคะ คล้ายๆกับการโอนเงินเข้าพร้อมเพย์แบบนั้นเลยค่ะ ทีนี้วิธีการเติมเงินแบบนี้ทำยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูต่อกันเลยค่ะ แอปธนาคารที่เราจะใช้เติมเงินนะคะ จะอยู่ในมือถือเครื่องไหนก็ได้นะคะ อาจจะเป็นของบัญชีของเราก็ได้นะคะ หรือจะเป็นบัญชีของเพื่อนนะคะ เราขอให้เพื่อนเติมให้เรา ให้แม่ให้แฟนนะคะ ช่วยเติมเงินเข้ามาใน Shopee ให้เรานะคะ เราก็บอกให้เขานะคะ กดเปิดเข้าไปที่แอปธนาคารเลยนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆเลือกแอปธนาคารนะคะ กดเปิดแอปขึ้นมาเลยนะคะ ธนาคารอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ทำวิธีแบบในคลิปเลยค่ะ ของในคลิปนะคะ จะใช้แบงก์กสิกรนะคะ เดี๋ยวจะกดเปิดแอปกสิกรขึ้นมานะคะ พอเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเจอกับหน้านี้นะคะ เดี๋ยวให้เราไปกดลงไปตรงคำว่าธุรกรรมตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็ให้กดใส่รหัสผ่านเหมือนปกตินะคะ พอกดรหัสผ่านเสร็จนะคะ จะเด้งมาที่หน้านี้นะคะ ตรงนี้นะคะจะมีคำว่าเติมเงินนะคะ ตอนนี้เราจะทำการเติมเงินเข้าไปใน ShopeePay นะคะ เดี๋ยวเรากดลงไปตรงคำว่าเติมเงินตรงนี้เลยค่ะ พอเข้ามาแล้วนะคะ ให้เรามาที่ตรงนี้นะคะ จะมีทั้งเครือข่ายบริการต่างๆนะคะ จะเป็นทั้งพวกมือถืออะไรอย่างนี้นะคะ ให้เราเลื่อนนะคะ เลื่อนไปเรื่อยๆนะคะ ปัดไปเรื่อยๆนะคะ AIS dtac True Move นะคะ จนเรามาเจอคำว่า Shopee Pay ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวให้เรากดลงไปตรงคำว่า Shopee Pay ตรงนี้เลยค่ะ ตอนที่เราเปิดใช้งาน ShopeePay นะคะ ตอนที่เราสมัคร ShopeePay นะคะ จำได้ไหมคะ ทาง ShopeePay นะคะ เขาจะให้เราผูกเบอร์โทรศัพท์มือถือนะคะ ของเพื่อนๆนะคะ ใช้เบอร์ไหนผูกกับ ShopeePay เอาไว้นะคะ เราก็เอาหมายเลขนั้นนะคะ มาพิมพ์ลงไปตรงช่องนี้ เวลาที่เพื่อนๆจะให้คนอื่นนะคะ เติมเงินเข้า ShopeePay ให้เรานะคะ เราก็แค่บอกให้เขากดเติมเงินเข้าไปใน ShopeePay นะคะ แล้วก็เบอร์บัญชีนะคะ ที่เขาจะเติมมาให้เรานะคะ ก็คือเบอร์มือถือที่เราจะกรอกลงไปตรงนี้ค่ะ เราก็แค่ให้เบอร์มือถือเขานะคะ แล้วเราก็บอกจำนวนนะคะ ที่เราจะให้เพื่อนเราเติมเงินให้เราได้เลยค่ะ ต่อมาตรงช่องจำนวนเงินนะคะ เราพิมพ์เข้าไปได้เลยนะคะ ว่าเราจะเติมเงินจำนวนเงินเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวในคลิปจะสมมุติให้ดูนะคะ ว่าจะเติมที่ 50 บาทนะคะ แล้วก็กดคำว่าต่อไปนะคะ จะมีหน้าต่างข้อความขึ้นมาแบบนี้นะคะ ว่าขออภัย กรุณาชำระเงินขั้นต่ำ 100 บาท และสูงสุดไม่เกิน 5,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเรากดตกลงเพื่อกลับไปแก้ไขตัวเลขใหม่นะคะ เป็นเติมเงินจำนวน 100 บาทนะคะ แล้วก็กดตรงคำว่าต่อไปแทนค่ะ เพื่อนๆจะเห็นว่าทางแอปเขาไม่ให้นะคะ ขั้นต่ำนะคะจะต้องเติมอยู่ที่ 100 บาทนะคะ พอเรากด 50 บาทไปนะคะ เขาไม่ยอมนะ เพื่อนๆก็ลองไปกดเติมจำนวนที่ต้องการดูนะคะ ทีนี้เดี๋ยวของในคลิปนะคะ จะเติมเป็นตัวอย่างให้ดู 100 ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะกด 100 นะคะ เสร็จแล้วก็จะกดตรงคำว่ายืนยันค่ะ กดใส่รหัสผ่านเพื่อยืนยันการเติมเงินเลยนะคะ นี่นะคะสลิปนะคะ ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เติมเงินนะคะจำนวน 100 บาทเข้า ShopeePay เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกดเปิดเข้าไปในแอป Shopee นะคะ เพื่อจะดูว่าเงินเข้าไปใน ShopeePay หรือยังค่ะ เปิดเข้าไปในแอป Shopee เลยนะคะ พอเข้ามาแล้วนะคะ ก็ให้มองไปที่มุมขวามือล่างสุดนะคะ จะมีรูปคนที่เขียนว่าฉันนะคะ กดเข้าไปตรงนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้นะคะ ที่เขียนว่า ShopeePay นะคะ ยอดเงินจะเข้ามาแล้วนะคะ เป็น 311 บาท 99 สตางค์นะคะ เดี๋ยวจะขยายให้ดูนะคะ นี่นะคะ 311 บาท 99 สตางค์ เพื่อนๆจำตอนแรกได้ไหมคะ ตอนแรกจะมี 211 บาท 99 สตางค์นะคะ ตอนนี้เราก็เติมเงินเข้ามาอยู่ใน ShopeePay เรียบร้อยแล้วนะคะ เงินที่จะเติมเข้าไปใน ShopeePay นะคะ เราสามารถเติมแบบระบุจำนวนก็ได้นะคะ เช่นราคาสินค้านะคะ ราคา 155 บาทนะคะ เราเติมเงินแบบ 155 บาทแบบนี้ได้เลยนะคะ ย้ำให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ กรณีที่เราให้คนอื่นนะคะ กดเติมเงินให้เรานะคะ เราสามารถบอกเลขมือถือของเรานะคะ ให้กับเขาได้เลยนะคะ เบอร์มือถือไหนที่เราใช้ผูกกับ ShopeePay นะคะ เราก็บอกเบอร์มือถือให้กับเขานะคะ แล้วก็ให้เพื่อนของเรานะคะ กดเปิดแอปธนาคาร แล้วก็กดเลือกเติมเงินนะคะ กดเลือกเติมเข้า ShopeePay นะคะ ใส่เบอร์มือถือของเราลงไปนะคะ ใส่จำนวนเงิน แค่นี้นะคะ เพื่อนๆของเรานะคะ ก็สามารถเติมเงินให้กับเราได้แล้วค่ะ ก็คลิปนี้ก็จบแค่นี้แล้วนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ